เคยมารอบนี้เป็นประมาณรอบที่สาม โคตรเปลี่ยนไปเลย ออกแนวถ้าความเห็นส่วนตัวคือออกแนวหมดเสน่ห์แล้วอะ วุ่นวายเกิน
น่าจะบ่ได้
รอบแรกที่มานี่แบบ แทบจะไม่มีรีสอร์ทอยู่เลยตอนนี้เต็มเลยบุกลุกบุกลุกเขาขึ้นไปแล้วด้วย
Да-да-да, ты думаешь, ты командная работа. Ты за тебя.
ซาลาเปาเขาแปลกๆ
แป้งก็ไอแข็งนะ
ไม่รู้แต่ว่าหมูหมักเหมือนกันเซเว่นอร่อยกว่า
อันนี้เห็นด้วย
ใช่ไหม
พี่ หนูว่าน่าจะเดินทะลุรีสอร์ท
แล้วไอ้ทูกึด
ปันปันปัน
หิวเนี่ย
หิวเหมือนกัน หิวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันหิว
แล้วก็เดินไปนู่นมีอะไรกิน
กินซาเปาแล้วหิวเลย อันนี้ก็เรียกว่าซาลาเปาอยู่นาน
อยู่นาน คูปองถ้าใครยังไม่มีคูปองมามาจ่ายที่พี่นิกหัวละสี่ร้อย
ค่าอะไรวะ
ค่ากินข้าว
เมื่อไหร่
เมื่อเช้าพรุ่งนี้เช้า
ทำไม
พี่นิกเขาจ่ายไปให้หมดแล้วไงพวกเราอ่ะ ผมเตรียมกับพี่นิกไปละ
อืมเนี่ย
หาตังค่าน้ำมัน
ไม่รู้อันไหนจริงอันไหนเล่นเท็จจริงไม่งงหมดอะ คุณเลยไป
น่าจะเอาเสื้อหนาวมาเนี่ย
เย็นแล้วเนี่ย
เริ่มเย็นแล้วเนี่ย
ลบลู่พี่โก้อะลบลู่บอกไม่หนาวเลยอยากเจอหนาวหนาวได้เจอแล้วเนี่ย
เริ่มเย็นแล้วเนี่ย
เย็นเนี่ย
ก็ไปอุบลหนาวกว่านี้อีกอะ
อุบลหนาวมาก
ไอ้อุไอ้
แต่ลำลูกกาหนาวกว่า
ไปไปอุบลอะ
นิมิตใหม่ปะล่ะ
ใช่ปะล่ะ
ไปอุบลคราวไอ้ที่ที่แล้วไปไอ้ นั่งอยู่ริมเขื่อนสิรินธรอะโอ้โห โคตรหนาวเลย
เหรอ
หนาว หนาวเลยอะ
มันมีลมใช่ไหม
ฮะ
มันมีลมใช่ไหม
ใช่มีลมกับน้ำไงเพราะมันอยู่ตรงตีนเขื่อนสิริสิรินธรเลย
พี่โก้ ผมแดง ผมแดงที่เราคุ้นเคยใช่ใช่
จี จี เอส เยอะ
เอาเฟย ให้เสียงภาษาไทยด้วย พันนิพันนโม เอาเฟย
หลับนอนหมดแล้วบ้างเงียบจังวะ
ไอ้ตรงนี้คือดีตรงที่จอดสบายนะ
นี่คืออะไร แม่ฮ่องสอนลำปาง
เครื่องบิน
เครื่องบินเหรอ
บางกอกแอร์เวย์
บางกอกแอร์เวย์อย่างเดียวเลยบินตรงเลย
บินตรง แม่ฮ่องสอนลำปางนิดเดียวเองนะ ข้ามเขาครึ่งชั่วโมงถึงแล้วมั้งน่ะ
เวอร์พี่
นี่เราก็เร็วกว่า
แม่ฮ่องสอนลำปางนะนิดเดียวเองนะ
ไปพี่
เราเร็วกว่าที่พี่นิกะเวลาอีกนะ
พี่นิกพี่นิกดูด้วยใครขี่
เออ
ไม่ผมผม
ผมนึกว่าน่าจะมาถึงสองทุ่มวันนี้เรามาแค่ทุ่มยังไม่ถึงครึ่งเลย
ถึงทุ่มเนี่ย
ไอ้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 อาคมนั่นน่ะบอกโอ้พี่อีกนานบอกโอ้ผมผมมากันบ่อยอีกแป๊บเดียวนั่นแหละแม่งบอกเออว่ะ
ถ้าถ้าถ้ามันยังมันยังสว่างสว่างนะซัดได้เต็มกันนะ
มันไม่สว่าง แต่แต่แต่ถนนมันดีนะถนนมันไม่ลื่นนะพี่นิกแถวเนี้ย
แต่ก็แป๊ดไป
แต่แต่ยังไม่เต็มแต่แต่ยังแต่ยังไม่เต็มยันแม่สอด
โค้งสองโค้ง
รู้สึก
นะ
ไอ้
รู้
ยังไม่รู้
ช่วงเนี้ยช่วงจากไอ้กิวกิวกิว
ลื่น
อยู่ลม
ลมมา
หน่อยหน่อย
มันลื่นลื่น
ถึงเนี่ย พี่นิกเคยมากับบูน
ที่เราไปที่
บางบูนทีนึงอ่ะโคตรลื่นเลย
เพชรบูรณ์ใช่ไหม อ่า
แล้วพอเดินถัดมาจะมากับพวกไอ้เบสก็บอกมันบอกว่าเฮ้ยมึงระวังแม่งโคตรลื่นเลยปรากฏแม่งโคตรกิ๊บเลยโคตรหนึบเลย
แต่วันนี้หนึบอยู่นะ
เออวันนี้โอเค
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย
เออ
แต่แต่หนูว่าพอ โค้งพับพับลงเงี้ยตัววายอ่ะโอ้โหแบบอยากจะร้องไห้เสียวเสียวร้อน
เสียวใช่ไหมหลอน หลอน คุณกระมงสร้างเรื่องไม่ดีไว้
พี่พี่พี่เอก
ที่
อย่าเก่งดิ
พี่เอก
ม่อนเงาะ
พี่เอกไม่ พี่เอกไม่ใช่ล้มแปะนะหงายหลังเลย
เสียวเลย
อืม
อ๋อหงายเลยเหรอ
เฮี้ยลงไปทั้งคันเลย
หงายหลัง
โอ้
นี่เลยพับลงไปทั้งคันเลย
โอ
เอ้ อ
หงายหลังอ่ะ ดี
โอ้
ดีรถแม่งไม่ทับเรา
รถยกและรถล้อหน้ายกขึ้นอ่ะ
โอ้ บ้านบ้านบ้านหลังนี้สวยอะ สร้างน่ารักจัง
ไม่น่าเอาแอร์มาไว้ตรงนี้เลยว่ะ
เสียมันเสียอารมณ์เป็นลิงนะ
ใช่ใช่
เขาก็คงเน้นฝั่งนู้นมั้ง
สักวันหนึ่งผมจะเป็นแบบพี่ๆ
พับเลยไอ้เหี้ยหงายหลังเลยไอ้สัส
ไอ้อะไรวะโจโจมาไหนวะเห็นขี่ ไปเห็นมีไอ้ไอ้ด้วย
อ๋อ
ไอ้ไอ้ไปด้วยเลย
ใช่พี่
ลงรูปกัน
พี่วีเขาไปไหนนะพ่อ
มันมีงาน ลงไปเชียงใหม่มั้ง
วีเขาบอกว่าต้องไป standby ที่เชียงใหม่
เฮ้ยใครนั่งนอนนี่พี่นิกโกนอนนี่
อุ้ยน่ารักอะตรงนี้ถ่ายรูปไปหน่อย
อย่างเงี้ยเนาะ
นี่เรานอนนี่เรานอน
สิ
เนี่ยเราลงนัดเนี่ยครั้งที่แล้วอ่ะ
พี่โก้ถ่ายรูปให้เมียหน่อย
เออไป
พี่นิกพี่นิก เอา ให้ผมถ่ายอยู่โอเค
โอ้กำแพงนี้เฟี้ยวอ่ะ
หนาวอ่ะควันพุ่งออกมาจากปากเลยอ่ะ
ฮะ
มันเหยินเลย
เพราะพวกมึงลบหลู่ไง พี่โก้ลบหลู่เลยบอกไม่หนาว
ควันออกมาจากปาก เบาๆ
เอา คุณ คุณต้องดำเนินงานดิทีหลังผม ไม่รู้
หาวัยรุ่นคุยวัยรุ่น หาวัยรุ่นผู้ชายถามแม่ง
ก็ถามเจ้าของรีสอร์ทจบ
อยู่ข้างหลัง
เออถามรีสอร์ทดิ คือมันอยู่ในอยู่ในป่าอยู่เลย เข้าไปในเมืองอยู่
นี่สมมติเป็นเนี้ย ใส่กิ๊บนะ
เออ
ใส่กิ๊บเลย
ติดรีสอร์ทไปดิ
ใส่กิ๊บเลย
อืม ชวนมันมาเดิน เออ
สำนักเหลียงซาน นี่ สำนักเหลียงซานไป พี่จะยืนขาเดียวจนกว่าท่านอาจารย์จะรับพี่เป็นศิษย์ใช่ไหม
เมื่อกี้ตอนเข้ามาอยากจอดรถถ่ายรูปชิบหายเลยเพราะว่า
อยาก
แบบมันเห็นรถแล้วก็เห็นไอ้ไอ้แดงๆไอ้ไอ้เนี่ยไอ้แดงๆเนี่ย
ไม่พี่ ไอ้
แต่ว่ากลัวเดี๋ยวหาไอ้ไฟหน้าก็ไม่มี
แล้วแล้วแล้วพรุ่งนี้เรา
ตามยากเลย
<laughs> เออ
แล้วพรุ่งนี้เราเข้าปางอุ๋งมาเนี่ย
ไม่ได้เข้าหรอก
แม่เข้าอ่ะ
ไม่เข้านะ
นี่ฟัง
เบื่อแล้ว
เออบางหลุงไม่มีอะไร
มากี่รอบ
โอ้โห
เจดิ
น่าจะเกินสิบอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะจริงๆเรื่องจริงเกินเกินสิบเกินสิบจริง
สุด ถามผมบ้างดิ ทำไม
ปีหนึ่งก็อย่างต่ำก็มีสองแล้ว
ผมเจ็ด
<laughs> แต่พี่ สิ
ผมเดือนละเจ็ด
เกินไป
รู้อะไรครับแล้วปางองค์นี่ปกติมันไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างที่เนี่ยถือว่าเปลี่ยนเยอะนะ
เยอะมาก
โหพี่เสื่อมเลยอ่ะ
เออ
ห้องพักเพียบ
เทียบเทียบกับเที่ยวมาครั้งที่แล้วอ่ะ
ผมผมผมบอก ผมบอกเลยว่าเสื่อมเลยอ่ะ
อ่า
เออ มันมันก็แบบแล้วแต่คนชอบไงบางคนเขาก็ชอบอะไรที่แบบ
ไม่
ผมชอบเงียบ
สวยแล้วก็เจริญเออ
ผมชอบเงียบ
อันเนี้ย ผมว่ามันเข้าไปในป่า เข้าไปอีกแล้วเนี่ยลึกไปอีกแล้วเนี่ยที่พักอ่ะ
อ่าบุกเข้าไปอีกแล้วใช่บุกบุกขึ้นไปอีกแล้ว
มีแน่ๆข้างบน
มี แล้วมันมี
เนี่ยบุกขึ้นไปอีกแล้ว
มันมีนั่นเลยนะที่แบบเป็นเนินเนี่ยแล้วบางบางวันถ้ามีหมอกโอ้มันเห็นทะเลหมอกลงมาเลยนะ
อืม
มันขึ้นไปทางแถวๆเนี้ยตรงนี้มันมีปักอยู่
มันเป็นตรงนั้นอ่ะข้างหลังอ่ะมันเป็นมันเป็นมันเป็นเหมือนไร่ชาข้างหลังอ่ะที่เราเคยขึ้นขี่ขึ้นไปอ่ะ
เคยเลยเหรอ
ผมเคยผมเคยขึ้นไปพี่มันเป็นไร่ชา มันเนี่ยเข้าไปเนี่ยขี่ไปยาวๆเลยหลายโลเนี่ยเขาเขากำลัง
มันมีลานกางเต็นท์ด้วยนะข้างบน
เขากำลังเลือนขึ้นไปเนี่ยตรงเนี้ยพวกเนี้ยเนี่ยเลือนขึ้นไป
เฮ้ยหนาวอะเนี่ย
โอ้ยโกมล อ่อนแอ
น่า เดี๋ยวน่าจะเผื่อ
เย็นนะพี่
หรือเปล่าเนี่ย
เย็นนะพี่
เมื่อกี้จะหยิบอยู่แล้วเป็นแถวหนึ่ง
พี่โก้อยากเจอหนาวๆได้เจอแล้ว
ระวังเหยียบน้ำกันนะ
อะไรตก
รถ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 
อย่าซิ่งนะ อย่ามาบอกนะนะซิ่งซิ่งเนี้ยกูไม่ให้ขับแล้วนะ
แต่ก่อนยังไม่มีตรงนี้เลยพี่นิดเนี่ยเนี่ยเขาลูกเนี้ยไม่มีเลยเนี่ยพวกรีสอร์ทตรงเนี้ยเขาลูกนี้ไม่มีเลยนะแล้วตรงเนี้ยอย่างเงียบเลยอ่ะ
ขนาดรอบๆ
โคตรเงียบอ่ะใช่ไม่มี
ยังไม่มีเลย ไปเอาไปเอาอีก อร่อยผมมาแล้วกันตรงนี้มันจะมีสุกี้ยูนนาน
นี่ไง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 
อร่อย
ใช่ใช่
แต่ไม่รู้มันเจ๊งกันหรือยังเพราะว่า มาตอนหลังเนี่ย
ไม่เห็นเขาค่อยเปิด
เออ
อ่าเหมือนกัน
แต่อร่อยนะโคตรอร่อย
เหรอ
แต่ผมก็ถึงว่ายูนานคือที่นี่กับนานกินแบบเขาเรียกอะไรอะสุขภาพอยู่แล้ว
อ่าฮะ อ่า
คนชอบอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แต่คนอื่นคงไม่ค่อยชอบกิน
เดี๋ยวแต่ก่อนมีแค่ตรงนี้เองเนี่ยแค่ตรงเนี้ยโซนอาหารเนี่ยมีแค่ตรงนี้แหละพี่ตรงโซนเนี้ย
บอกไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะ
ไอ้ตอนแรกกูว่าแบบเดินไปเดินมาตอนแรกกูจะนี่จะเอาไอ้แมคคาเดเมีย แพ็คมันที่แขน
เขาเปิดไฟไม่นาน
แต่ผมแต่ผมกินไม่ได้เลยอะอาหารที่เนี่ยมัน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 แล้วก็จืดจืดมันขนาดผัดกะเพรานะปากมันเลยอะพี่มันจีนอะเนาะ ครับมันแบบน้ำมันเยิ้มเลยอะ
ได้จัด
หมายถึงลงทุนขับรถมาเหรอพี่
เนี่ยติดไฟ เพราะเมื่อก่อนไม่มีไง
ใช่ โอ้ยพี่มันลามไปข้างหลังแล้วนั่นน่ะแต่ก่อนไม่มีเลยข้างหลังนั่นน่ะ เออ ลามไปหมดแล้ว
ก็เลย แม่เราเนี่ยก็ความจำดี <laughs> ใช่ไหม เออ เขาเป็นทนาย
ไปไปคุ้มเลย
อืม
แบบ แบบ ผู้อะเอ่อแบบว่า ส่วนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะอิ่มอ่ะบอกเลยพอไปขอก่อสร้างอ่ะอิ่มเลยอ่ะนะพี่นะบอกผมบอกได้คำเดียวอิ่ม เพราะว่ามันบุกรุกเขาหมดเลยเนี่ยทะลุไปหมดแล้ว แบบนี้แหละพี่เขาเรียกว่าหมายแตกเหมือนเชียงคานน่ะแต่ก่อนไอ้เนี้ยกิ๊บเลย เนี่ยหมายแตกแล้ว โอ้มีสิบปีอ่ะพี่เรามาครั้งแรกอ่ะผมมีสิบมีสิบแน่ๆนี่นี่นี่สุกี้หมาล่าเขากำลังฮิต โอ้ความเจริญมันเข้ามามียันสุกี้สายพาน บอกเลยว่าผมแนะนำนะครับพี่นิก
แม้ที่แต่ว่าถ่ายตอนเช้าหมดเลยนะ
พี่นิกบอก พี่นิกพาพ่อแม่พี่นันมาวันธรรมดา สงบดิอย่ามาเสาร์อาทิตย์นะพี่นะ
แต่ผมคิดว่า ช่วงเนี้ยเป็นช่วงหนาวไง
ครับ
ยังไงก็น่าจะเต็ม
อ๋อ
คนก็น่าจะเยอะ
เต็มแม้กระทั่งวันธรรมดาเลยเหรอ
ใช่ ถ้าจองยังจองแทบไม่ได้สี่ห้าพัน
อ่าฮะ คุณคุณชูกึดมาสี่ครั้งไม่ซ้ำหญิง
ตลกตลกตลก
ใช่ปะ
<laughs> อะไรนะ
ใช่ใช่อะ
ห้าครั้งห้าครั้ง
กี่คน
ห้าครั้งหก
หกคน
มีอยู่คนมีอยู่ครั้งหนึ่งมาสองคน
มันจะมาได้ไงวะ